ไปแล้วบอกอายุไปแล้วนะครับแล้วก็คุณเผ่าภูมิก็ได้บอกถึงว่า เศรษฐกิจยุคใหม่คือเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยก็จะทำให้ประเทศไทยเป็น ก้าวมาสู่แนวหน้าของภูมิภาคหรือระดับโลกในแง่ของการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วก็ digital economy นะครับการที่เรา ใช้ เหรียญดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการกระตุกเศรษฐกิจเข้ามาเพราะว่าเราต้องการจะ ให้ ใช้คำว่าคนไข้แล้วกันนะครับที่อยู่ใน stage ที่มันค่อนข้างที่จะลำบากมากในช่วงแปดปีที่ผ่านมานะครับให้ฟื้นลุกขึ้นมายืนได้ตามที่คุณหมอพรหมินทร์ได้บอก ประกอบกับว่าระหว่างทางนี้เราก็จะมีนโยบายพักหนี้มีนโยบายหกร้อยบาท เป็นค่าแรงขั้นต่ำมีเงินเดือนขั้นต่ำปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน นะครับมีรายได้ของเกษตรกรเพิ่มขึ้นสามเท่าภายในสี่ปีนโยบายต่างๆเหล่านี้ ระหว่างทางก็จะช่วยกันทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น การที่เรา ใช้ ดิจิทัลเหรียญตัวนี้แหละหนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทเนี่ย ก็จะสามารถทำให้เราได้ ทางภาครัฐเนี่ยเก็บภาษีได้เพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะตอบคำถามที่ว่าเงินจะมาจากไหนเมื่อกี้คุณ คุณเผาบอกไปแล้วว่า ว่าเราส่วนหนึ่งจะมาจากการจัดสรรงบประมาณซึ่งปีหกเจ็ดยังไม่ได้มีการทำนะครับส่วนหนึ่งก็จะมาจากการจัดเก็บภาษีแวตที่จะได้เพิ่มมากขึ้นและภาษีนิติบุคคลที่ห้างร้าน เอส เอ็ม อี และภาคอุตสาหกรรมก็จะได้รายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากสวัสดิการรัฐที่จะลดน้อยลงไป นะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าสำคัญนะครับไม่อยากใช้คำว่าประชานิยมสุดโต่งแต่ว่าเป็นความจำเป็นเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนที่ต้องการการช่วยเหลือในช่วงเวลานี้แต่ว่าคำตอบทั้งหมดเนี่ย แต่ว่าคำตอบทั้งหมดนี้มันก็บอกไปแล้วว่าบัตเจ็ตเราจะมาจากตรงไหนนะครับ
งบปีหกเจ็ดอะค่ะที่มันตั้งไว้สามล้าน
ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยการจัดเก็บภาษีก็จะได้เงินเพิ่มมากขึ้นประมาณ สองแสน กว่าล้านอยู่แล้วนะครับส่วนงบอื่นแน่นอนครับในฐานะที่ถ้าเกิดได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนเราก็ต้องไปดูเรื่องงบต่างๆไม่ใช่แค่งบกลาโหมตัวเดียวเหมือนกันนะครับว่าอะไรเหมาะสมหรือเปล่ากับสถานการณ์ปัจจุบัน ที่ ต้องมีการจัดสรรงบประมาณใหม่
ท่านท่านครับตัวเงินที่ได้เนี่ย สามารถไปใช้สมมติว่าคนทั่วไปเนี่ยที่ใช้จ่ายค่าน้ำมันได้ไหมจ่ายค่าไฟได้ไหมคือแบบพื้นฐานเนี่ยสามารถใช้ได้ไหมครับ
ได้หมดครับได้หมดครับยกเว้นการที่ไป ซื้อบุหรี่หรือว่าไปใช้หนี้นอกระบบอะไรที่มันไม่เหมาะสมเราก็ไม่ให้นะครับเพราะว่าอย่างที่คุณคุณ เอ่อคุณอ๊อฟบอกไปเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าเราสามารถเขียนโปรแกรมได้ที่สามารถทำให้ใช้อะไรได้บ้างนะครับ
เราหวังที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชนเนี่ยแต่พวกร้านสะดวกซื้อเนี่ยเราจะได้เข้าโครงการใช่ไหมครับ
เข้าหมดครับเราเสมอภาคเท่าเทียมครับเราไม่ได้กีดกันใครคนใดคนหนึ่งครับ
สิบหกปีขึ้นไปเนี่ยมีฐานอายุไหมครับว่า ถ้ามี มีฐานรายได้ไหมว่าหรือว่าได้ทุกคนเลย
จะทุกคนครับ แต่รัฐธรรมนูญระบุไว้ว่าเราเราไม่สามารถกีดกันได้ตรงนี้นะครับ
อย่างนี้ต้องใช้เท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าเกิดมีประมาณคนที่อายุ สิบหก ปีและและมากกว่าจะเป็น ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็ได้หมดนะครับตรงนี้คิดว่ามีประมาณ ห้าสิบ ล้านคนก็น่าใช้ประมาณ ห้าแสนกว่าล้านบาทประมาณนะครับโดยประมาณ
อีกถามครับจะเริ่ม
เป็นวันไทม์นะครับเป็นหนเดียวนะครับ
จะเริ่มโครงการเมื่อไหร่
ก็ถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจพี่น้องประชาชนนะครับก็คิดว่าอาจจะประมาณ ไตรมาสสามได้จัดฟอร์มรัฐบาลได้ก็หวังว่าประมาณต้นปีมั้งฮะถ้าเกิดเราก็มีเป้าหมายไว้ว่าถ้าเกิดวันที่หนึ่ง มกราก็น่าที่จะต้องที่ที่ที่น่าต้องคลอดออกมาได้นะครับ
ตรงนี้ในส่วนของ
ถ้าเราได้รับการไว้วางใจจากประชาชนให้เป็นรัฐบาลเนี่ยภายในระยะเวลาสี่ปีของเราที่เราอยู่ในอยู่ในรัฐบาลการเจริญเติบโตของ จี ดี พี จะเฉลี่ยจะเฉลี่ย ปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
คุณเศรษฐาคะเพื่อไทยเคยพูดถึงบัตรคนจนนะคะเป็นการมองว่าเป็นการตอกย้ำความจน แต่พอเพื่อไทยมีนโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ก็ทำให้มีการวิจารณ์วิเคราะห์กลับคืนมาที่เพื่อไทยว่าเป็นการมองประชาชนเป็นยาจกอะค่ะ
ผม อย่างที่ผมเรียนนะครับผมไม่เคยมองประชาชนเป็นยาจกนะครับเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยคือช่วยคนพ้นจากหลุมดำของความยากจน นะครับถ้าเกิดว่า digital money หนึ่งหมื่น บาทตัวนี้เนี่ย digital wallet ตัวนี้ หนึ่งหมื่น บาทนี้เนี่ย เป็นวิธีการที่เรา จุดสตาร์ทให้พี่น้องประชาชนลุกขึ้นเดินลุกขึ้นทำมาหากินได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผมถือว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับไม่ได้เป็นการมองว่าพี่น้องประชาชนเป็นยาจกครับ
ผมขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งนะครับคนพันเสียอีกว่าเราสามารถเก็บภาษีกลับคืนมาได้เป็น แวต นะครับนั่นหมายถึงว่าสมมุตินะครับรอบแรกผมไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มี แวต ถูกไหมครับแต่คนขาย แวต เนี่ยคนขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะต้องไปซื้อกะปิซื้อน้ำปลาซื้อเครื่องปรุงต่างๆจากร้านค้าที่มี แวต เราก็เก็บภาษีรอบนั้นกลับคืนมาได้นี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนว่าเราคิดทะลุตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเก็บภาษีกลับคืนมาได้ด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชน
เมื่อกี้คุณเผ่าภูมิพูดว่าให้ประชาชนเลือกระหว่างเงินดิจิตอลกับ เงินในบัตรบัตรสวัสดิการใช่ไหมครับแต่เนื่องจากว่านโยบายเราเนี่ยเป็นนโยบายที่ทำประมาณหกเดือน บางทีคนจะมองว่าอ้าวแต่บัตรสวัสดิการเนี่ยให้ระยะยาวเนี่ยเราจะชี้แจงไงครับเรื่องนี้
ครับผมไม่ได้พูดว่าประชาชนจะต้องเลือกระหว่างสองระบบนี้ผมที่ผมพูดสองระบบ
การต่างๆที่เราจะส่งเสริม เพราะฉะนั้นนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เป็นกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นบทที่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับสุดท้ายนี่คือสิ่งที่ทำให้เขามายืนสู้และยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองไปได้อย่างมีศักดิ์ศรีครับ
ประมาณการได้ไหมครับว่าทุกนโยบายของพรรคเพื่อไทย ที่ประกาศออกมาเนี่ยใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ฮะ
อะไรนะครับ
ทุกนโยบายที่ หาเสียงออกมาใช้ใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ฮะ
ถามอย่างกับเป็นกกต <laughs> แล้วจะมาตัดสินเรื่องของของเรานะครับที่จริงเราเป็นนักบริหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนที่สุดพอเราเพิ่มรายได้ของประชาชนสิ่งที่กลับกลับคืนมาก็คือเศรษฐกิจดีขึ้นมีภาษีมากขึ้นก็กลับมาดูแล สวัสดิภาพของประชาชนดีขึ้น งบประมาณทั้งหมดในกรอบที่เราเสนอไปนะครับทางดร.เผ่าภูมิได้ดูแลอย่างใกล้ชิดกับอาจารย์ชูศักดิ์นะครับเพื่อที่จะดูว่าในกรอบเป็นไปตามกรอบงบประมาณที่กำลังพูดคือการบริหารสิ่งที่มีอยู่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าประสิทธิภาพสูงขึ้นคือได้งานหรือได้สิ่งที่เกิดขึ้นดีกว่าเดิมแน่นอน ผมเปรียบง่ายๆวันนี้เราประเทศไทยเรามีรถเฟอร์รารี่แต่คุณให้คนขับเกวียนไปไปขับมันไปไม่ได้ต่อไปนี้คนขับรถแข่งมาเอง
ผมเรียนเพิ่มเติม ประเทศในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากชวนให้มองว่านโยบายนี้คือการลงทุนเพื่อโครงสร้างพื้นฐานของประเทศและในอีกอีกมุมหนึ่งก็สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ในเวลาเดียวกัน
จะโน้มน้าวร้านค้าได้ยังไงครับ
ผม
เพราะในเมื่อมันเป็นการเพิ่มขั้นตอนนะฮะพอใช้จ่ายเงินดิจิตอลแล้วต้องเอาไปแลกเป็นเงินสดอีกครั้งหนึ่งและอาจจะมีการต้องเก็บภาษีแวตเพิ่มอะไรเพิ่มเนี่ยร้านค้าตัวเล็กตัวน้อยเขาอาจจะกังวลแล้วก็อาจจะไม่กล้ามาลงทะเบียน อยู่ในอยู่ใน digital wallet นะฮะ
ขออนุญาตชี้แจงว่าประเด็นก็คือร้านค้าต้องมาลงทะเบียนแล้วไม่ต่างกับที่เคยมีมาแล้วก็คือเอ่อคนละครึ่งถูกไหมครับเขาก็มาลงทะเบียนเสร็จทุกอย่างฐานข้อมูลก็อยู่ตรงนั้นแหละครับต่างกันตรงที่เราเขียนเงื่อนไขให้เขาใช้
ธนาคาร อีก Account หนึ่งคือ Digital Wallet ที่เป็นเงิน Digital นะครับนี่คือสองระบบผมยังไม่ได้พูดถึงตัวนโยบายสองนโยบายนะครับแต่เมื่อกี้ที่ท่านสื่อมวลชนถามนะครับว่า เมื่อมี Digital Wallet แล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเป็นอย่างไรคำตอบคือเราไม่ยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่เราจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นประชาชนมีรายได้ดีขึ้นจนวันหนึ่งประชาชนหลุดออกจากเกณฑ์บัตรคนจน นะครับนี่คือนี่คือเป้าหมายนี่คือวิธีคิดของเรา
คือคือไม่ต้องเลือกใช่ไหมครับ เมื่อกี้ฟังคุณเผ่าภูมิพูดตอนแรกเหมือนว่าจะต้องเลือกว่าคุณจะเลือกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่า digital wallet แต่ว่าจริงๆคือไม่ต้องเลือกใช่ไหมครับ
ผมผมชี้แจงซ้ำอีกครั้งครับเราคนคนเราคนคนในไทยทุกคนจะมีสองบัญชี อันหนึ่งคือบัญชีออมทรัพย์ซึ่งเป็นบัญชีกับธนาคารพาณิชย์ปกติที่ทุกคนมีแล้วก็มี Digital Wallet แต่ส่วนสองมาตรการนี้ระหว่าง Digital Wallet กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผมเรียนยืนยันว่าเราไม่ยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่เราจะทำให้ประเทศมีดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นจนประชาชนเลยเกณฑ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเลิกใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยโดยโดยที่มีรายได้เพิ่มขึ้นไปเองครับ
นั่นหมายความว่าทางหากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยบัตรสวัสดิการ ของรัฐเนี่ยเรายังเติมเงินให้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับเราเราไม่ยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ
ให้เขาเลือกระหว่างจะเติมเจ็ดร้อยหรืออะไรอะไรนะหกร้อยหรือว่าจะรับหมื่นหนึ่งผมคิดว่าประชาชนไทยไม่ มีความเข้าใจเรื่องนี้ดี
เทคโนโลยีบล็อกเชน
แต่เราเป็นพรรคที่เน้นในการสร้างรายได้ให้กับประชาชน เพราะฉะนั้นทุกนโยบายครับจุดมุ่งหมายของพรรคเพื่อไทยนั่นคือการสร้างรายได้ให้กับประชาชน ไม่ใช่การโอบอุ้มในระยะยาวไม่ใช่การ จุนเจือในระยะยาวที่ทำให้ประชาชนไม่สามารถลุกขึ้นได้ด้วยขาของตัวเอง นี่คือจิตวิญญาณของเราครับเราคือทุนนิยมแต่เราเป็นทุนนิยมที่เท่าเทียมและเราเป็นทุนนิยมที่มีหัวใจ เพราะฉะนั้นหลักของเราคือรายได้ และหลักอีกหลักหนึ่งของเราคือเราเป็นพรรคที่ใช้หลักการในการรดน้ำที่รากนั่นหมายถึงว่าเราเห็นความสำคัญของพี่น้องแรงงาน เอส เอ็ม อี คนที่มีรายได้น้อยเพราะนั่นคือฐานของเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนครับพรรคเพื่อไทยมีความรับผิดชอบสูงสุดต่อวินัยการเงินการคลังของประเทศและความมั่นคงทางการคลังของประเทศครับ
เข้าไปทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยในช่วงเดือนสิงหากันยาเราจะไปดูทั้งหมดครับ
ขออนุญาตขยายความตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ คำว่า Digital Wallet เนี่ยนะครับมันคือตะกี้ที่กำลังพูดคือหลักประกันว่าในที่สุดเราจะมีเงินใช้ นะครับเพราะว่าที่จริงเนี่ยพอปล่อยออกไปแล้วชาวบ้านเขาไปใช้ก่อนแล้วใช่ไหมครับแล้วเก็บคืนแวตเราเข้ากับเข้ากระเป๋ามาแล้ว เมื่อสักครู่ช้าๆนะครับยังไม่ทันมีโครงการนี้เนี่ยฝ่ายทางการฝ่ายราชการเตรียมไว้ว่ามีเก็บเก็บเงินได้เพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่น นะครับแล้วได้โครงการนี้บวกเข้าไปอีกนะครับก็จะสามารถเก็บทั้งแวตบวกกับเรื่องภาษีต่างๆที่เพิ่มขึ้นอีกประมาณแสนกว่า ไม่เพียงเท่านั้นนะฮะงบประมาณที่ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับมันก็จะถูกโยกมาอยู่ที่นี่ในประเภทหมวดเดียวกัน แค่นี้มันก็เกือบจะพออยู่แล้วนะครับที่เหลือไปปรับว่ากันอีกทีครับขออนุญาตเติมนี้
ผม ผมเสริมอีกนิดนึงนะครับเรื่องภาษีเมื่อกี้ไม่ใช่แค่แวตอย่างเดียวนะครับภาษีนิติบุคคลด้วยนะครับ เพราะว่า เอส เอ็ม อี ห้างร้านหรือว่าภาคอุตสาหกรรมก็จะมีการสั่งซื้อสินค้าเพิ่มมากขึ้นแล้วก็น่าจะมีผลกำไรมากขึ้นภาษีนิติบุคคลก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิของ บริษัทห้างร้านต่างๆ
<laughs>